อำนาจทั้งสิ้นก็เชิญลงมาทำการมงคลโยนลงในวงมณฑลโสกาวิชายาเตนวาเทวาสัพเพเทวาปิตาเทวาอารวกาคายโย
เสริมให้เข้ม เสกให้ขลัง
ปิตากัสสะ
กับมหาพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลทรงคุณค่าของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท น้อมถวายสักการะ พระดีเกจิดัง รูปที่หนึ่ง รับนิมนต์ร่วมอธิษฐานจิต พระสมเด็จทรงเสือ รุ่นเสือนอนกิน พระครูรัตนสิกขาการ หรือหลวงพ่อประสูติปิยธัมโม แห่งสำนักตักกศิลา วัดถ้ำพระพุทธโกสีย์วัดถ้ำในเตา อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง เจ้าตำรับต้นตำนาน มหาวิชาเสือนอนกิน ปฐมบทองค์แรก แห่งแดนดินถิ่นสยาม พระเกจิ ผู้เรืองสมวิชาแห่งแดนใต้ ขนานนาม พยัคฆ์แห่งทักษิณสืบสานสายวิชา พ่อท่านแสง สายพุทธาคม สำนักเขาอ้อ เกจิอาจารย์ผู้เรืองวิทยาคมแห่งแดนใต้ เมตตานั่งปรก พิธีพุทธาภิเษกรุ่นเสือนอนกิน หลวงปู่ศิลา สิริจันโท ณ มณฑลพิธี ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลา สิริจันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ในวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2568 สายมูและนักสะสมผู้มีความศรัทธาห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง